สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิถีชีวิต ชาวในพื้นที่นะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อันนี้ไฮไลท์ก่อน อันนี้เป็นอะไรนะ คอก คอกเอควายยิ้ม มันเป็นยังไงหรือยังไงเราไปดูกันก่อนไปครับ นี่ สวัสดีครับ
เอา
พี่เป็นใครครับ
โอ้โหไอ้หนุ่มน้อย <laughs> ถามพี่เป็นไงพี่พี่มาเลี้ยงควาย
<laughs> อ๋อ
มามามาเฝ้าแทนเจ้าของเขาเจ้าของเขาไม่ว่าง
อ๋อเจ้าของเขาไม่ว่างแล้ว
อ๋อใช่ใช่มาให้อาหารควายแทนเขา
พี่พี่ พี่รู้ไหมครับ คนไหนเป็นเจ้าของครับ
เจ้าของครับเดี๋ยวจะแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็มา
ครับผมเห็นอ่าชื่อเอครับใครเขาไม่อยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่าก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวพี่ไปตามเขามาแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเขามาโอเคโอเค อ่ะเจ้าของเขามาแล้วน้อง
อันนี้นะ
<laughs>
อ่ะ พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่
พี่ชื่อเอพี่ชื่อเอครับพี่ชื่อเอ
พี่ชื่อเอนะครับตอนนี้
อ่ะขออย่าใส่แว่นหน่อยนะโอเค
อ่า เห็นไหมเท่ปะเท่ดิอ่า เห็นไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยว่าเป็นกระแส
นี่อ่ะคราวนี้ ที่เราบอกเรามาดูวิถีชีวิตนะครับ
อ่า
อ่า อันนี้ก็อะไรนะ อันนี้ก็เป็นควายนะครับ
เป็นควายครับเป็นเป็นควายไทย
นี่ควายไทย
ควายไทยเป็นควายไทย
นี่ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นี่
สวยนะ
สวยนะ สวยด้วยนะตัวเนี้ย สวยนะเนี่ย สวย อ่ะคราวนี้ อันนี้ อุ้ย มองหน้า
ควายมองหน้าฮะ
<laughs> ควายมองหน้าแล้ว
มันแปลกหน้าไงพร้อมมาแน่นอนขวิดแน่นอน
ขวิดไหมเนี่ยพี่ โอ้โห <laughs> ทำไมควายมัน
<laughs>
ดูตัวใหญ่มันดูแตกต่างจากที่อื่นจังเลยอะพี่
อืมควายที่นี่หรอที่นี่จะพูดว่าไงอ่ะที่นี่เขาเรียกว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมควายยักษ์เลยก็ว่าได้
ศูนย์รวมควายยักษ์เลยใช่ไหม
อ่า ใช่ที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมควายยักษ์
จุดศูนย์รวมควายยักษ์เลยนะครับ
อ่าจะสังเกตได้ว่าเข้ามาที่คอกเห็นไหมจะมีแต่ควายที่แบบ ใหญ่ๆงั้นเลย
ใช่ ตัวใหญ่
ถูกต้อง
แล้วที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะพี่
ที่นี่เหรอครับตั้งที่นี่ตั้งอยู่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของเนี่ย
ครับผม
พาไปชมในคอกืกันนะครับ
อ ม ควายนะที่ว่าเราอ่ามาเที่ยวชมเนาะส่วนมากก็จะเนี่ยครับจะมีแต่ควายยักษ์เยอะนะครับผมนะควายยักษ์เยอะเลยก็ detail ที่นี่ส่วนมากก็จะเลี้ยงควายยักษ์นะสังเกตได้ว่าควายที่นี่นะแต่ละตัวก็สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ถ้าเป็นคนถ้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็เหมือนคนสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ up ประมาณนี้
โอ้ แล้วนี่พี่กว่าจะได้ขนาดนี้เสียไปเยอะไหมพี่ควายควายตัวหนึ่งเบลเลอร์นี่
อืม โอ้โห อย่าให้พูดเลยคำว่าเสียไปเยอะไหมถ้าถ้าเราชอบเท่าไหร่เราก็ยอม
อืม
นะ
เป็นชีวิตเลยไหมพี่
ก็ไม่รู้ก็ขายปอชงปอเช่เก้าหนึ่งขยงขยันขายซื้อควายหมดเลยนะ
โอ้โห โอ้โห ยิ่งกว่า ยิ่งกว่านั้นเลย
ถูกต้องทุกวันนี้ก็ขับวีโก้ฮะ
ใช่
ขับวีโก้อยู่คันหนึ่ง
ใช่ แล้วทำไมพี่ถึงชอบควายครับ
อย่างที่บอกแล้วว่าเนาะบ้านพี่ก็พี่เป็นคนที่นี่นะเป็นคนที่นี่นะเป็นคนที่อุทัยนะครับผมนะ คือเป็นคนเกิดที่นครสวรรค์แต่มาโตที่อุทัยครับแล้วก็วิถี
อ๋อ
อ่าชีวิตของชาวชนบทนะ คือตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะที่นี่ส่วนมากจะเลี้ยงควายทั้งนั้นเลย เราก็แบบว่าสัมผัสนะซึมซับมาตั้งแต่เด็กคราวนี้เราได้พอมีโอกาสนะครับผมนะเราก็เออเราก็อยากเลี้ยงเราเจอแต่เด็กเนาะพอเราได้เลี้ยงเราได้สัมผัสเราก็รักนะครับ แล้วก็หลงไหลเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ รถลาก็มีกี่คันก็ขายหมดเลยเพื่อมาซื้อควาย
อ๋อเป็นไง
เออประมาณนั้น
รถลากี่คันขายหมดเพื่อซื้อควาย
ใช่ มีคำว่าแพง
นะ
นะครับผม
อ่าอ่า
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
อ่ะแล้วพี่คิดว่าเลี้ยงควายแบบเนี้ย
ครับผม
จะไปได้ไกลถึงไหนครับพี่
จะไปได้ไกลถึงไหนในความคิดพี่เหรอพี่ว่าควายเนี่ยนะตอนนี้คือกระแสค่อนข้างจะมาดีมากนะไม่ว่า
อ๋อสองกิโลสามกิโล
ฮะโอ้โห สิบกิโลเลยก็ว่าได้อ่าใช่
สิบกิโลอ๋อ อ๋อไม่ใช่
กระแสมาดีมากนะครับสังเกตจากในโซเชียลนะหรือมีการประกงประกวดควายจัดควายต่างๆนานาตอนนี้ก็มี Guinness Book นะครับผมนะที่ว่าเจ้าคิงคองไง
ฮะ กินเนสบุ๊กคิงคอง
สูงร้อยเออสูงเกือบร้อยเก้าสิบนะเป็นควายที่สูงที่สุดใน ในโลกก็ว่าได้ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮามากนะครับก็เจ้าคิงคองนะควายยักษ์ก็มีการโชว์ตัวนู่นนี่นั่นครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่คิดว่าควายยักษ์นะน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในอนาคตนะครับผมแล้วแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะวิถีชาวบ้านวิถีชนบทแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะรากหญ้าได้ด้วยในความคิดพี่ว่าประมาณนั้น
ในโลกเลย อันนี้คือความความเป็นไปได้ที่อุตสาหกรรมควายนี้ จะเติบโตไปถึงจุดนั้นนะพี่มีแบบ ควายตัวไหนที่แบบเป็นยอดดวงใจพี่เลยไหม
ควายผมยอดดวงใจมีอยู่แค่ตัวเดียวก็มีเจ้าไก่ทอง
ไก่ทอง
ไก่ทองยอดดวงใจมีเลยอ่าเจ้าไก่ทองเป็นควายยักษ์นะครับซึ่งเป็น
ชื่อนี้สุดยอดเลย ยักษ์จริงๆเลยไหมพี่
เขาเรียกว่าอะไรเป็นควายหนุ่มอนาคตไกล
อ๋อควายหนุ่มอนาคตไกล
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยควายเนี่ยเต็มวัยเนี่ยประมาณสักหกปีแต่ไก่ทองเนี่ยมันสี่ปีกับสิบเดือนเองตอนนี้เขาก็
หกปี สี่ปีสิบเดือน
สูงเฉียด เกือบร้อยแปดสิบแล้วนะสูงแค่ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเท่าไหร่วะแปดสิบแปด ไม่ไม่ร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดนิดนิด
แล้วตอนนี้ไก่ทองอยู่ไหมครับ
ไก่ทองอยู่แน่นอนนะก็กำลังกินข้าวกินปลาอยู่นะครับผมนะเพื่อต้อนรับแขกเพราะวันนี้จะมีแขกมาประมาณสามสิบคณะ นะครับผมนะมาเก็บขี้ควายเอาไปหว่านปุ๋ยตามทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรก็ว่ากันนะไม่ใช่มาดูควายหรอกนะก็ให้ให้ปุ๋ยไงขี้ควายมันได้ปุ๋ยเนาะเขาก็มาสามสิบกว่าคนมาเข็นขี้ควายไปอ่ะแน่นอนแน่นอน
โอ้โห อ๋อ แล้วแล้ว แล้วขี้ควายแบบเนี้ยกับขี้ควายธรรมดา
ครับ
แบบนี้ดีกว่าไหมพี่
ดีกว่าแน่นอนนะครับผมว่าเวลาส่วนมากนะสมัยก่อนเนี่ยนะมันไม่มีปุ๋ยหรอกนะเขาก็เอาขี้ควายแห้งๆคนสมัยโบราณนะตากดงตากแดดใส่กระสอบแล้วก็ไปหว่านตามทุ่งไร่ทุ่งนานะวิถีชาวบ้านชนบทเมื่อก่อนก็ไม่มีรถไถก็ใช้ควายเนี่ยไถนาอย่างที่ผมบอกว่ามันเขาเรียกอะไรมันผูกพันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายโคตรเงาสักการะเลยก็ว่าได้นะก็อย่างที่บอกอะควายนี่คือแบบเป็นของคู่คู่ประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ที่มีไว้นมนานนะครับผม
คราวนี้พี่พอจะพาไปดูควายตัวที่ไฮไลท์ได้ไหมพี่ที่พี่ไฮไลท์
อ่ะได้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 เลยได้เลยนะนี่เลยจะพามาชมนี่นะ อ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้โห
เจ้าไกรทองยัง เห็นเจ้าไกรทองหรือยัง
โคตรยักษ์
ยักษ์ไหม
บอกเลยยักษ์จริง
ยักษ์ไหมท่านผู้ชม ฮะดูสภาพเนี่ย
ๆโอ้โห
อย่างเงี้ยเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นจุดดึงดูดนะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนทั่วไปตามชาวบ้านที่เขาเห็นแล้วเขาจะแบบว้าวมากนะและยิ่งคนต่างชาติเนี่ยชอบมากพวกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฝรั่งเกาหลีเนี่ยนะถ้าเจอแบบอะไรผิดหูผิดตาเนี่ยจะแบบจะว้าวมากนะ
นี่
เอาง่ายๆว่าเราคิดเลยว่าสมมติเอาควายตัวนี้ไปยืนที่สยามจะเกิดอะไรขึ้นนะน่าคิดนะ
รถติด
อันแน่นอนนะครับคนมุงบานนะครับ
แล้วนี่เขากินนะอาหารเหมือนหญ้าอะไรเหมือนควายทั่วไป้ไหม
โอ ยไม่ได้นี่กินต้มยำกุ้งอย่างเดียวเลย
โอ้โหต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอย่างเดียวตัวเนี้ยอย่างอื่นไม่ชอบไม่ใช่นี่กินนี่เขาเรียกว่าอะไร ภาษาควายเขาเรียกมาม่า เนี่ยมาม่าเขาเรียกว่าหญ้าหญ้าเพงโกล่าเนี่ยครับ หญ้าเพงโกล่าสดและแห้งมีโปรตีนค่อนข้างสูงพวกนี้นะครับผมนะ ไม่ต้องหญ้าเพงโกล่าอะไรกันควายก็กินได้หมดแหละพวกนี้นะครับผมนะเขาชอบกินหญ้ากินหญ้าอย่างเดียวพวกนี้
แล้วควายพวกนี้ดุไหมพี่
ก็
ดุไหม
ไม่ดุน่ารักลองดิลองไปตบหน้าสักที
โอ้โหไม่เอาอะ
ลองดูไม่ดุจริงๆตบหน้าสักทีดูดิมันจะดุหรือเปล่าลองเข้าไปดูข้างในก็ได้นะลองดูข้างใน
<laughs> โอ้โหใหญ่จัดอันนี้จับได้ไหมพี่
นะ อ๋อแน่นอนจับเลย
ควิดผมไส้แตกไหมเนี่ยพี่
ไม่ไม่ไม่เขาน่ารักเขาน่ารัก ลองจับดู
<laughs> แปะ โอ้โหสวัสดีครับ
เป็นไงน่ารักไหม
โอเคน่ารักดีครับ
พี่บอกแล้วว่าน่ารักเขาน่ารัก ช่วงนี้เขาเขากินนะอารมณ์เขาอาจจะฉุนเฉียวหน่อยนึงเพราะฉะนั้นอย่าไปกวนเขาไปข้างนอกดีกว่า
โอ้โห <laughs> ไว้ดีกว่า
อย่าให้เขาโมโหเขาจะเบ่งข้าว
แล้วมีตัวไหนที่เด็ดๆอีกไหมพี่
เด็ดๆอีกตัวหนึ่งพาไปดูเลยนะอันนี้คือเป็นทีเด็ดควายตัวนี้สิบห้าเดือนถ้าเปรียบกับเด็กก็น่าขนาดจะประมาณสักสิบปีอะไรประมาณเนี้ย
เด็กสิบขวบประมาณ
แต่ว่าความสูงอาจจะอายุสิบแปด อ่าอันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นชัดบางคนแบบว่า คือบอกมองไม่ชัดยังไม่รู้ไงเฮ้ยว่าพี่ควายเด็กแล้วมันสูงอะไรยังไงผมจะเปรียบนะครับควายตัวนี้นะครับนี่เจ้าหยกเพชรนะครับอายุประมาณสิบ อายุสิบห้าเดือนนะถ้าเปรียบคนเนี่ยอายุประมาณสิบขวบแต่ความสูงของเขาเนี่ย เป็นความสูงอายุสิบแปดว่าได้นะครับโอ้น่ารักมากนะตัวนี้น่ารักมากไปเดี๋ยวพามาชมพามาชม ดูขาเขาก่อนนะครับ เอาง่ายๆดูขาพี่กับขาควายคนละเรื่องนะครับเพชรตัวนี้ถือว่า มาดีมากนะครับผม
แต่เขาใหญ่ดีนะตัวนี้
ใช่เขาเปิดเขาอะไรถือว่าโอเคเลย
เลี้ยงง่ายไหมพี่
ถามว่าง่ายไหม ใจดีมากนะใจดีมากขี่หลังได้นะขี่หลังได้นะ <laughs> นี่
โอ้
นะมันใจดีนะครับตัวนี้หยกเพชรใจดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่จะพาไปขี่ไปข้างนอกนะ
ชื่อดีเลยนะหยกเพชร
อ่าหยกเพชรหยกเพชร น่ารักมากเลยครับนิสัยดี ก็จะมีตัวนี้แหละครับนะส่วนตัวเมียนะเป็นตัวที่พิเศษสุดและเป็นตัวที่สุดพิเศษตัวนี้เพราะว่าเขามาในนาม ควายยักษ์และควายงามการันตีสนามล่าสุดการประกวดควายแห่งชาติชิงถ้วยพระราชทานนครสวรรค์นะครับได้แชมป์ทั้งควายยักษ์และควายงามน่าคิดไหมอยากเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยตะเภาทองเป็นไงบ้าง
ชื่ออะชื่ออะไรนะ
ตะเภาทอง
ตะเภาทอง
นี่เห็นเป็นตัวเมียใช่ไหมเนี่ยแล้วดูวงเขาเป็นไงบ้าง
โอ้โหของเขาแต่เขาดูสวยมากเลยนะพี่
สุดไหม สุดไหม สุดเบอร์ครับตัวนี้ถือว่าเป็นควายที่อย่างที่บอกได้ทั้งงามด้วยได้ทั้งยักษ์ด้วยนะตัวนี้ ตะเภาทอง
ตะเภาทองนะ
อ่านางตะเภาทองแล้วดูวงเขาเขาซะก่อน
อืม
เป็นไงบ้าง
สวยสวยงามสวยงาม
อ่า ตัวนี้ก็นำเข้ามาเอาง่ายๆว่า รถ บี เอ็ม คันหนึ่ง
รถ บี เอ็ม คันหนึ่ง <laughs> โอ้โห
บี เอ็มคันหนึ่งอันนี้ นะ ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าคันเท่าไหร่ ไป รถ บี เอ็ม คันหนึ่งไปลูกไป ส่วนไกรทองนี่ก็ เก้าหนึ่งหนึ่งคันหนึ่งอะ คาริล่าคันหนึ่งเก้าหนึ่งคันหนึ่งก็ไปคิดเอาว่าเท่าไหร่ไกรทอง
โอ้โห
นะครับเป็นไงบ้างมาเที่ยวชมคอกปีวันนี้
ก็วันนี้มาเที่ยวชมคอกนะ
ครับ
บอกเลยคอกนี้ไม่ธรรมดาไม่เหมือนคอกทั่วไปไม่เหมือนคอกที่อื่น
ไม่ธรรมดา
นี่ดูแต่ละตัวทั้งสวยแข็งแรงอุดมสมบูรณ์แค่ไหนตามที่เราได้เห็นไป
ครับ อ่า
คลิปนี้จะบอกได้ด้วยการดูแลของเจ้าของยังใส่ใจดีที่สุด
ครับผม
อย่างชีวิตเลยแบบชีวิตชอบเลยเนี่ยคิดเอา
อ่า ใช่ไหม
ปอร์เช่บีองบีเอ็ม
ทุกวันอ่าทุกวันนี้นะขับวีโก้นะจริงๆแล้วไม่โกหกนะดูวีโก้คัน
ไปหมดแล้วเพื่อควาย คิดเอา
เราอย่าไปยึดติดอะไรมากมายเราชอบอะไรก็ตามนั้น นะขับอะไรก็ได้หมดแหละถึงหมดเนาะ
แล้วแล้วแบบ ที่นี่มีมีแค่นี้เหรอพี่
ครับ ยังมีอีกครับยังมีอีกครับก็ฝั่งตรงนู้นครับแต่อันนั้นจะเป็นล็อกควายฝากผสมสำหรับที่มันผสมไก่ทองแล้วก็ฝากอ่าพวก
มีอีกไหม เออ
พวกกันเลี้ยงอยู่ประมาณสองสามตัวครับผมเพราะว่าคอกที่นี่มันเต็มเบ็ดเสร็จแล้วควายก็ที่คอกก็จะมีประมาณเกือบสามสิบตัว
อ๋อ เกือบสามสิบตัว
ถูกต้องครับสามสิบตัว
แล้ว แล้วมีแบบพวกตัวเล็กควายธรรมดาอะไรแบบนั้นมีใช่ไหม
มีเยอะเลยครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมก็เกิดเลยเพราะเป็นลูกไก่ทองนะครับผมอันนี้ก็รอโตพอรอโตเราก็ ส่งเข้าประกวด ใช่
อ๋อ
ส่งเข้าประกวด
แล้วตรงฝากผสมนั่นตัวใหญ่ไหมครับพี่
อ่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
เท่าเหมือนเท่าควายทั่วไปไหม
ก็ ส่วนมากแล้วควายทั่วไปก็จะอย่างที่บอกว่าที่นี่จะเป็นจุดเด่นเด่นในเรื่องควายยักษ์แต่ว่าควายฝากผสมนั้นก็จะมีเกรดประมาณสักร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้จะไม่ใหญ่เท่าควายที่คอกเรา
อ๋อแต่พอเป็นผสมนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบควายยักษ์ล้วนอะไรประมาณนี้
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ครับผม อลังการ อลังการงานสร้างนะ
คอกฝากผสมพี่นะ
อ๋อจุดดึงดูดได้ไหมก็จะเป็นสำหรับเกษตรกรที่ว่าสามารถเอาควายมาผสมเจ้าไกรทองนะก็เวลาเขา เอาควายมาผสมเนี่ยเขาอยากจะมาเที่ยวดูควายเขาก็มาดูได้แต่เป็นคอกนั้นเราก็จะแยกอีกอ่า area ต่างหากนะครับผมจะไม่มามาปนกับที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็อย่างที่บอกว่า
อ๋ อ
เราก็จะมีการฉีดฆ่าเชื้อนะอาทิตย์ละสองครั้งถ้าเป็นควายผสมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควายเขามาจากที่ไหนต่างๆนานาถ้าเรามาผสมเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเชื้อโรคมาจากเท้า
อ๋อก็คือ
ถูกต้องเราต้องแยกไว้
พี่มีอนามัยให้ควายที่อยู่ที่นี่อย่างดีเลยถูกไหม
อ่า ถูกต้องใช่ครับฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็จะอยู่อีกโซนนึงเราจะไม่เอามารวมกันกับควายในฟาร์มเราครับผม
อ๋ออาบน้ำไหมพี่ควาย
อาบน้ำทุกวันครับ
ทุกวันทุกตัวไหม
ทุกตัวแน่นอนครับผม
สุดยอดแล้วอาบตัวยักษ์นี่อาบง่ายไหมพี่อาบง่ายไหม
โอ้ง่ายมากควายยักษ์นี่อาบง่ายมากนะครับผมเขาน่ารักครับเขาน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมดไก่ทอง
แล้วแล้วถ้าเป็นควายธรรมดานี่อาบง่ายไหม
ง่ายนะ
ง่ายเหมือนกันเนี่ย
ง่ายง่ายเหมือนกันง่ายเหมือนกันถ้าเราถ้าเราเป็นเจ้าคงเจ้าของเขาแต่ว่าถ้าคนอื่นไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าเขาอาจจะแบบฟึดฟัดฟัดถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยลูบคลำได้สบาย
อ๋อแล้วแล้วแล้วผมเดินเข้ามาแบบเนี้ยผมไปผมไปจับเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนตัวเนี้ย
อ่าครับผม
เนี่ยเหมือนตัวเนี้ยผม
ก็ไม่ได้นะเขาจะผิดกลิ่นเหมือนหมาไงเราก็ต้องมีการลูบคลำเล็กน้อยให้มันเกิดความคุ้นเคย
อ๋อแต่
เกิดความคุ้นเคยก่อน
ถ้าอยู่ดีๆไปจับหน้าอย่างเงี้ยงับมือผมหายเลยไหมพี่
ไม่งับหรอกครับแต่เขาจะแบบสะบัดคอสะบัดหน่อยนึงลองสะบัดดูดิเหมือนไหม
อ๋อสะบัด
<laughs> ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นจะสะบัดประมาณนั้นนะ
วิถีพื้นบ้าน ที่ดีนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงควายสมัยโบราณโบราณ มาจนถึงตอนเนี้ย
อืม
ใช่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงแมว อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงแมวเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
อ่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> เดินเข้ามาชมได้นะที่เนี่ยคอก
ครับ
เอ เอ ควายยิ้ม
ใช่ครับคอกเอควายยิ้มที่นี่
นะพี่ผมลืมแล้ว
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเข้ามาเที่ยวได้นะ ใช่ว่างๆเข้ามาเที่ยวได้เลยที่นี่
ควายประกวดควายแฟชั่น
อ่า
มาเลย
โอเคก็วันนี้ก็คงหอมปากหอมคอเนาะใครอยากพาแวะเวียนเข้ามาเที่ยวก็มามาชมแล้วกันนะครับผมนะก็มีแต่ควายยักษ์ควายงามก็มีนะอยู่กรุงเทพเบื่อๆเซ็งๆก็เข้ามานะมาดูนะโทรมาหาผมด้วยนะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด ศูนย์นะครับผมรับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง